วันนี้ครับถึงเวลาแล้วฮะพี่แพท Power Pat ครับพาผมเข้าไปหาพี่เสก
ครับ ครับ
Loso ครับ
ใช่ก็เป็นความตั้งใจมานานแล้ว โอกาสไม่มากที่เราสามารถที่จะได้เจอพี่เสกนะในช่วงนี้ทำตามความฝันของเต้เต้ด้วยการเอากีตาร์
ครับ ครับ ครับ
ไปให้พี่เสกเซ็นนะฮะแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วยกำลังใจแกเยอะเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะเราก็เลยต้องรีบออกมาก่อน
ครับ ครับ
happy มากๆวันนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าเต้เต้ก็ได้ดูคอนเสิร์ตของพี่เสกแบบใกล้แบบใกล้ชิดเลย
ครับ ครับคือมันมาจากเหตุการณ์ที่มันเป็นรูปลายที่ผมแคปมาจากพี่แพทคุยกับผมอ่ะ
พี่เสกวานให้พี่แพทพาเต้เต้มาหาหน่อย
อ่าครับแล้วรูปนั้นอ่าวันที่
อ่า
ยี่สิบเก้า ตุลาคมเราคุยกัน
โอ้จำวันได้ด้วยเหรอ
อ่าใช่ครับ ยี่สิบเก้าตุลาแล้วพอลงรูปนั้นโอ้โหคนแบบสนใจกันเยอะมากในแฟนเพจนะฮะแล้วก็มีดราม่าว่าผมมาหยิ่งไม่ยอมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ๋อจริงๆไม่ใช่
เออไม่ใช่ผมก็แบบผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วอยู่ดี
อืม เกรงใจด้วยอ่ะ
เออเกรงใจด้วยแล้วอยู่ดีดุ่มๆว่าเข้าไปหาพี่เสกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆอ่ะพี่เสกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่เสกอะแกเอ็นดูน้องๆทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ถามหาเต้เต้ตลอดเพราะพี่เสกก็ก็ทราบดีว่าเต้เต้เนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับพี่เสกแล้วก็ศรัทธาพี่เสกมากอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแกก็ถามถึงตลอดเวลาเจอหน้าพี่อะไรเงี้ย
เออ อืม เออ ครับ เออแต่เมื่อกี้ผมเข้าไปหลังเวทีทีมงานรู้จักผมหมดเลยนะบอกว่าพี่เสกถามถึงตลอดอะไรเงี้ยโอ้โหก็ดีใจมากแล้ววันนี้ทำแชทวันนั้นได้แล้วครับ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อ่า
ตัวตัวผมเองแหละแบบว่ายังไม่คิดว่าตอนนั้นจะรีบไปอะไรขนาดนั้นนะก็เลยแบบ
อ่า
รอระยะเวลาอะไรที่มัน่เข้าที่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แพทมากๆเลยครับ
ใช ใช่ ยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็นี่ครับฝากไว้ด้วยผมอยู่ที่บูธนี่แพทพาเพลินครับผม
ใช่ ครับผลไม้แปรรูปนะเป็นแบรนด์ของผมเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับอยากให้ทุกคนมาลองนะถ้ามาที่งานนิทรรศการโคราชทานครั้งที่ห้าสิบสี่เนี่ยก็ผมจะอยู่ถึงวันอาทิตย์มาเจอกันที่บูธได้แล้วก็วันอาทิตย์พี่เสกยังเล่นอีกวันนะวันสุดท้ายต้องรีบมาดูกัน
อ่า แล้วก็เจอพี่แพทได้ตามบูธต่างๆพี่แพทก็จะไปเปิดบูธแล้วก็มีไลฟ์
ใช่เดี๋ยวมีไปเรื่อยๆไปเรื่อย
TikTok ด้วยนะครับไลฟ์ TikTok ด้วย
มีไลฟ์ TikTok แล้วก็เดี๋ยวรอผลงานนะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานคอนเสิร์ตต่างๆอีเวนต์งานบรรยายคือทำหลายอาชีพตอนนี้เริ่มมีแบบกีตาร์ cover อะไรมาเรื่อยๆอ่า
อ่านะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ
ครับ